I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะ ก็โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอาณาจักร ซาลูเลสซาเมโลสนะครับนะมา ก็วันนี้นะครับพาทุนมา 3,150 นะครับโอ้โหดู ก็เหมือนเดิมนะ ผมจะมาซื้อ scatter เอ้ยไม่ใช่ scatter ดิ ซื้อ feature ให้ดูนะครับนะ ก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมา ซื้อไปเลย bet 400ล้อเล่นล้อเล่น วัดกันไปเลยดีไหม คือเรามาแบบเกมไว้อะช่องผมนะ ผมไม่อยากจะซื้ออะไรที่ว่า ซื้อแล้วมันโดน ซื้อแล้วมันได้ ซื้อแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันได้แล้วมันได้อะไรอย่างนี้นะผมไม่ชอบนะ เรามาแบบได้ก็คือได้เลยอะโดนก็คือโดนละไม้เดียวอะไม่ต้องมาว่ามาเสียวนาอะไรเยอะแยะมากมายนะผมไม่ชอบนะ แล้วก็คลิปมันจะยาวไปนะ ผมก็ไม่ชอบด้วยนะครับทุกคนนะมันดูแล้วมันยาวไปอ่ะมัน ไวๆดีกว่า เรามันใจร้อนนะโอเคนะ3,000มึงจะซื้อกี่ไม้ก็เรื่องมึงนะครับผมซื้อไม้เดียวจบก็คือได้คือได้เสียก็คือเสียประมาณนี้นะ ใครจะซื้อเบียด10กล่องก็แล้วแต่นะ ผมคิดว่าถ้ามันจะได้มันก็ได้เลยแหละไปซื้อไม่รู้ไปเปลี่ยนเบียดอะไรแล้วแต่นะโอเคนะ ไอ้สัส แม่งดูกูโดนหรือเปล่าวันนี้3,000บักฮามาสิแม่มึงบักฮามาสิแม่มึง โอ้โหกูน่าจะโดนแล้วแหละนะครับ ของแท้ อะไรกับเนี่ย ซื้อไป 3,000 นะวัยรุ่นเย็ดเคมาเถอะฟัก อายเลยกู เดี๋ยวคลิปนี้จะลงเป็นวิทยาทานนะครับนะ ว่าผมโดน ปกติช่องผมก็จะไม่ลงคลิปเสียนะ นานๆจะลงทีหนึ่งนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงให้ดูแล้วกันเนาะ โอ้เกินจริงๆ โอ้โหซื้อไป 3,000 ได้มา88อะไรคิดยังไงวะเนี่ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย โดนจังๆก็แล้วนะครับนะ อะไรวะ มาเพื่อดูดกูเหรอวะวันนี้เนี่ย โอ้เรียบร้อยโดน โอ้โห เดี๋ยวมีแก้มือแน่นอนนะครับนะ คลิปต่อไปมีแก้มือแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ใครอยากให้ผมมาแก้มือกด1ไว้โอเคสเลเบโลนะครับนะหวานเจี๊ยบ บักปาบ